กำลังงามเลย มามามา
เห็นหยัง
เห็ดละโงก เห็ดละโงกกำลังงามเลย
อุ้ย ไห
งามเลยพี่น้องงามเลย
อุ้ยกำลังตูมครับ
พี่พี่พี่
สามสาม
นี่
อุ้ย
โอ้ยยางมาเตะเอาพอดีเลย
กำลังเสียกงามๆเลย
กำลังเสียกของงามงามพี่น้อง
เอาหมานแล้วหมานแล้ว คู่กันเรามาคู่กัน คู่แฝดสวยๆเลยครับ
อุ้ย มึงเนี่ย
ตูมงามๆเลยครับ
นี่
สามตูมสวย
นี่ บ่โพบ่แพ้ละโงกดงเด้อจ้ะนี่ สุดยอด มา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 
ๆโอ้ย อย่าโดนอีกแล้วพอเห็นหยังนอบัด หืออู้ลมลมลมอู้ของเครือ อู้เผิงสาดเป็นหมูอีกแล้วครับ
หมูนึงพี่น้อง
อู้ยกำลังตูมงามๆเลย บานดอกเดียว เหลือตูมครับ
มีปูเพิ่นดอกบาน
กำลังใส่สวยๆเลย
ย่ายไปทางคน
อู้โทษก็มี เกือบ10 ดอกอยู่ครับ
งามงามงาม
ใหญ่ปลาที่สองแล้วครับ ปลาได้กับโคตรเต้ปลา <laughs> ถ่วมหัวเข่าเลย <laughs>
เลิกน้ำเลิก
เปียกท่วมหัวเข่าเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคน FC เก่า FC ใหม่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าอีกมื้อนึงครับ ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าตะเพ็งกระหยาดไปจากป่าจังสีหมาน
ปลาสองปลาสาม
ครับบ่เคยหมานอยู่ป่าเดียว ช่วงนี้ก็เลาะแล้วครับป่าแถวบ้านเฮ็ดก็ห่างคนก็หลาย เลาะไปนำกันเบิ่งครับแต่เฮ็ดทานนี่หลายโพด พาพี่น้องเลาะป่าแถวบ้านคือเก่าแล้วครับพ้อกันมื้อนี้เสาร์วันที่29วันอาทิตย์ กันยายน2567สิลงฮอดพศแล้วครับ <laughs> ลงฮอดมือฮอดเว้น ครับไปลุยกันเลยสิมานทำได้มื้อนี้ จะไปสักกี่ป่ากัน ไปลุยกันเลยครับ ดอกนี้ อย่างงามเลยครับ
ดอกใหญ่เลยดอกใหญ่
โอ้ยบาดจึงพึ่งเลยครับโอ้ย
ใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ มาแล้วมาแล้ว
ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้วครับนี่
นี่เพิ่นก็มี
โอ้ย ไข่ขาวดอกบางใหญ่เลยครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ งามสมบูรณ์แบบเลยดอกนี้ มีลูกเพิ่นน้อยเพิ่นนำ สวยงาม ตีหน่อย
เอาไว้
ฟังนี่อีกสองครับ หมากหน่อยอีกสองครับ ตรงนี้แวงแต่ยังได้อยู่ครับ
ยังแข็งอยู่เนาะ
อุ้ยคอหักคอหอยละโงกขาวครับ ต่อเพิ่น
อุ้ยกำลังงามเลย มามามา
เห็นหยัง
เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกกำลังงามเลย
อุ้ยไห
งามเลยพี่น้องงามเลย
อุ้ยกำลังตูมครับ
พี่พี่พี่
สามสาม
นี่
อุ้ย
อุ้ยยางมาเจอเอาพอดีเลย
กำลังเสียกงามๆเลย
กำลังเสียของงามงามพี่น้อง
เอาหมานแล้วหมานแล้ว ตูมสวยๆละโงกขาวครับ
สุดยอดเลย ยายอาจถอดถุงมือแล้วเด้อบ่ถนัด มันมืน ติด
คู่กันเรามาคู่กัน คู่แฝดสวยๆเลยครับ
อุ้ย มึงเนี่ย
ตูมงามๆเลยครับ
นี่
สามตูมสวยๆ
นี่ บ่แพ้ละโงกดงเด้อจ้ะนี่ สุดยอด
ผงซาดครับ ละโงกเหลืองเพิ่นยอมหมดครับ มีสามทั้งพี่กับสาม ทั้งพี่กับสามยอมหมดเลยครับ มีสองครับ น่าจะได้ดอกหนึ่ง ดอกนั้นต้องใช้ไปทั้งเพิ่นแล้ว อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ไม่น่าจะได้ เอาไว้ทำเสื้อครับ เป็นเสื้อต่อไป
มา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 
โอ้ย อย่าโดนอีกแล้ว พอเห็นหยังเนาะบัดนี้ หือ อู้ อู้ ล้ม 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 อู้ ของเครือ อู้ เผิ้งสาดเป็นหมู่อีกแล้วครับ
หมู่หนึ่งพี่น้อง
อู้ย กำลังตูมงามๆ เลย บานดอกเดียว เหลือตูมครับ
มีโปเพิ่นดอกบาน
กำลังใส่สวยๆ เลย
ย่างไปทางพุ่น
อู้ โอ้ ก็มี เกือบ 10 ดอกอยู่ครับ
งามงามงาม
ใส่สวยๆ ครับ บานดอกเดียว ที่เหลือตูมก็งามเลยครับ เผิ้งสาด เผิ้งซ่าเพิ่นนะ เดี๋ยวบ่คือกันแต่ละหม่องครับ แต่ที่หลักๆ นี่เผิ้งสาดหลายพื้นที่แหละ ไม่ใช่ผึ้งชาดนะครับ ไม่ใช่ชอช้าง ซอโซ่ ผึ้งสาด
โอ้ย
นี่อยู่แต่ใหม่ จะเป็นซอโซ่ด้วยครับ ผึ้งสาด ภาษาลาวๆ เฮาเลย
ผึ้งสาด ผึ้งนาฮอ
ไม่ใช่ชาติไทย เป็นสวยๆ สวยๆ สวยๆ ตัวยาว ก็ออกเป็นดอกเป็นมืออีกแล้ว ออกนอนๆ ก็มีครับ ใหม่เพิ่นหนา แต่ละตุ่มครับ บ่มีหมู่มีกองเลยครับ พ่นพอดอกบานสองดอกครับ ไข่ขาว ไข่โฟมของแท้
ผมกลุ่มจีบเลย
ครับ ดอกนี้อยู่ฝั่งนั้น ผึ้งสาดดอกด้วยต้นไม้ครับ รูปหัวใจออกในหนทางเลยครับ
ประมาณกลางทางเนาะ
ปวกขี้เถ้าหรือว่าละโงกขี้เถ้าครับ ได้มื้อละดอกสองดอก ช่วงนี้ดอกน้อยครับ บ่คือแต่หัวปีเพิ่น แป้งหมู่นี้สามดอกงามๆ ครับ มีสองครับ แป้งดอกใหญ่ๆ ดอกหนาแกงแซ่บนำ ละโงกส้มบ้านเฮาก็มีบัดนี้ ตัวนี้ละโงกส้มเด้อครับ บ่แม่นละโงกเหลือง
ก็สอดออกเนาะ
ดอกเดียวโดดๆ ไม่มีเพื่อนอีกแล้ว
ส้มอีหลีนะนี่ จริงๆ ด้วย
บ่มีหมู่อีกแล้วนี่ อยู่คนเดียวโดดๆ
<laughs>
เห็นซากหนึ่งสองสามดอกครับ บานสอง เห็นตุ่มหนึ่งแล้วครับทั้งพุ่น ตุ่มเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ครับ เพิ่นเลยบานบ่ใหญ่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ ไข่ขี้เกียจ <laughs> บ่แม่นไข่ขี้โกะ ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ คือว่าหมานพอแกงอยู่ครับนี่ ได้เกือบเต็มกะต่า คนก็หลายคักมื้อนี้ เมื่อยแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขยันมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ